ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่านพบกับการแข่งขัน
สองทีมนะครับจงโชคดีนะครับ
หนองสนิทครับ 2024 รอบคัดเลือกนะครับ เป็นกีฬา
เราเรื่องความหลังนะครับ
ฟุตบอลชายนะครับ
หมู่สาม
ระหว่างบ้านสำโรงหมู่ที่
นัดแรกก็ไม่มีแต้มนะครับ
3 พบกับวานไพรศรีหมู่ที่ 6 ครับ
แรกเจอกับหมู่ห้า ครับ
สำหรับสำโรงหมู่ 3 ครับ ตอนนี้ก็มี 7 คะแนนครับ แข่งมา 3 รอบยังไม่แพ้ครับ ชนะ 2 เสมอ 1 ครับ ส่วนวานไพรศรีนัดนี้เป็นนัดที่ 3 ของพวกเขาครับ
ตั้งแต่ดูเกมมาครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็
ชนะ 1 ครับ มีอยู่ 3 คะแนน
ทุกคนก็ยังคำนึงถึง มีแมวมองแล้วนะครับว่า
ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนชอบเบอร์ไหน
จับตาดู
นะครับคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีม
นะครับว่า ดาวรุ่ง นะครับดาวรุ่งขึ้นมาใหม่นะครับ
นักกีฬาแล้วก็ แอดมินของเราครับในการทำไฮไลท์มันๆแบบนี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้
ดูเกมนะครับ
รับชมครับผ่านหน้าจอ
ดูกัน ของบอลประคับประคองกันนะครับทีมไหนที่ นะครับจะ ครองบอลได้เยอะกัน นะครับทั้งสองทีม ดูที่หมู่สาม หมู่หกได้บอลครึ่งบอลนะครับหมู่สามเข้ามาเติมเนี่ย17ก็จี๊ดนะครับเนี่ยหมู่สาม ดูจังหวะกันโยกกันครึ่งครับดูตามเสร็จก็รอดมาได้ครับ เข้าซ้ายไม่ได้ครับจังหวะนี้ลุกขึ้นครับลุกขึ้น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  ลุกขึ้น ที่หมายเลข7ครับโยกเข้าขวาล็อกเข้าไปจังหวะนี้ล้ำหน้าครับ ตัวสินกับตัวหนึ่งครับผู้ตัดสินจากไทยลีกนะครับไทยลีก3เรา นะครับ ท่านให้เกียรติมาครับ ต้องมาไฟบังคับครับเนี่ย ไปไม่ได้ครับตรงนี้ หลับฝีมืออาชีพนะครับ โดนบังไว้ดีครับหมู่สามโยกเข้ากลางมาไม่ผ่านหมู่หก หมู่หกโยกมาทางซ้ายครับหักหลังนิดนึงวิ่งไม่ทันครับไม่ต้องวิ่ง ครับ ปังไปแล้วครับยังไม่ผ่านครับเนี่ย ฝาหงาส่งเข้าประกวดโยกไปครับหมายเลข7เร็วครับทีไป นพคุณ เปิดได้สวยครับวันนี้ หวานไปสีโมงออกมาได้ดีครับหัวตีไป6-9ผ่านมาจะแรกดีครับ ติดผู้เล่นอยู่ครับนี่ย้อนหลังมา โยกให้เพื่อนได้ดีครับโยกเข้ากลางมา จังหวะแรกรับมาดีครับย้อนหลังไปอีกที ฝากเสียงไปทาง สนามฟุตซอลนะครับฟุตบอล7คน40 ปีอัพแบบ แต่ที่สนามเลยครับถ้าพร้อมนะครับ ถ้ายังไม่ วับ โยกเข้ากลางยังไม่ผ่านครับ จังหวะแรกดีครับจังหวะสองเปิดมาไม่ผ่านสำโรง หวานเป็นสีได้สำโรงได้ครับเลยจังหวะแรกมาจังหวะสองยังไม่ไปครับโดนสกัดออกไป ลักนี่ ยังไม่ลง ครับก็ เก็บตัวไว้รอรอบชิง เนี่ย ต้องอย่างนี้ครับ มั่นใจครับผู้สาวตัวถ้ามีผู้สาวตัวอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเล่นเนี่ยมั่นใจนะครับผู้เล่นก็ไม่เล่นเรือไปดูดไว้ดีครับจังหวะแรกนี่จังหวะสองจะไปได้ไหมเข้าทางครับเลย ผู้เสียบางไว้ อย่างนี้แหละครับมั่นใจครับผู้สาวตัวต้องอย่างนี้ครับเนี่ย มั่นใจครับ ไม่โอ้ยยิงไม่เข้าครับถ้าไม่ตรงกรอบนี่ บอลออกมาครับวานเป็นสีเติมเกมไปอย่างนี้ครับเตะหางแลนหันนี่สูตรมาตรฐาน เปิดเข้ามาสุดท้ายผู้สาวประตูทำยังไง โมกไปได้ครับแม่ยังไม่ผ่านสำโรงเอามาคืนโยกเข้าขวา ล็อกจังหวะแรกในยาวสองวิ่งควบผีไปครับโอ้ยรอเพิ่มเติมนิดนึงไปเองครับ น่าดันออกมา จะหลุดหรือจะไปดี โยกเข้าขวาขวาโยกไปยังไงโยกเข้าซ้ายไม่ผ่านหวานเป็นสี สกัดออกมาดูไปที่สนามครับท่านผู้ชมจะข้ามคานหรือจะเสียบไม่ครับ ให้ดูจังหวะนิดหนึ่งครับ เติมเลี้ยงกันต่อครับ ไปวันนี้ผ่านไป มั่นใจครับวันนี้ ไปวันนี้ผ่านไป มั่นใจครับวันนี้ เดี๋ยวก็จะตามไปเสริมทัพครับ จะรอ เดี๋ยวเสริมทัพ ดูเกมสนามใหญ่มันครับแป๊บนึงครับดูจำเกมไปสู้ไปครับจังหวะนี้หลุดไปได้ครับ ลำโยกซ้ายไป โยกซ้ายมาไม่ผ่านบานเป็นสี ที่69ดึงจังหวะแรกนี้ครับจังหวะสองผ่านได้สวยโยกไปหลุดไปได้ครับวันนี้หมายเลข7ทำทันเลยไหมโยกกลางมา ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับโอ้ บอล เติมกองครับวานเป็นสี เข้ามือผู้สาประตูครับนพคุณเซเลม69ให้นิ่มๆกับให้สวยเลยได้เปิดสวยๆนวลๆเลย 69ครับ ยกเข้าซ้าย โอ้โหลูกนี้มาตรฐานเหลือเกินครับโดดอะไรโอ้ยเยอะแยะ ธงชัยก็ไม่ใช่ย่อยครับแม่ เอาคืนครับ โยกไปจังหวะแรกนี้ครับ โยกไปแถว69ครับตำแหน่งล้ำหน้าครับขึ้น โยนมาไกลครับติดศีรษะทันทีครับลูกนี้ เดินไปคืนครับสำโรงจะผ่านบานสีได้ยังไงบานสีโยกเข้าขวาสวยครับลูกนี้เห็นแล้วครับเห็นแล้วแม่นเลยนะครับไม่หลุดครับลูกนี้โอ้โหธงชัยเข้าไปเติม ไม่ผ่านสำโรง ไหวให้ออกครับลูกนี้ โยกมาให้ดีด้วยโอ้โห รอดจังหวะนี้ยังไม่เปิดครับดึงจังหวะแรกในจังหวะสองสายเขาได้ด้วยนะครับ69เนี่ยเข้าถึง17 17โอ้โห ต่อไปครับรันไปรันไปเรื่อยๆได้บอลนะครับโยกหลอนหลังมา เข้าขวาบ้างนะครับโยกมาทางขวา ยังตามทันครับล็อกจังหวะแรกนี่ครับจังหวะสองมองให้ไปไม่ผ่านแม่77หวานเป็นสีย้อนไปอีกครั้งหนึ่ง ธงชัย ยังไม่ผ่านครับ สำโรงโยกมายังไม่ผ่านบ้านเป็นสี ดึงจังหวะแรกได้ดีครับจังหวะสองฝากไปให้ดีย้อนหลังมาโยกมาซ้ายบ้าง ให้นิ่มๆสวยๆครับ ไปจังหวะนี้ครับหลุดไปได้ครับหลุดไปได้ หลุดไปได้ก็แรงครับ โยกเข้ามากลาง ยังหลอกไปได้ไปได้ครับวันนี้ฝากไว้ให้ทีมงาน ยกจังหวะแรกดีจังหวะสองดึงเรือเพื่อนครับ ฝากมากลางครับธงชัยล็อกไป เปิดได้ดีด้วยลูกนี้ธงชัย ไม่มีเพื่อนเติมครับย้อนมาอีกที ล็อกดีครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาอีกแล้วครับแม่ ส่งกลางครับบอลเป็นสี ตูดบอลไว้ย้อนหลัง โยกเข้ากลางครับธงชัยมาเข้าซ้ายบ้าง สวยครับ จังหวะไปยังไง หลอกจังหวะแรกดีจังหวะสองเติมได้ครับยังไม่ผ่านสำโรง สำโรงได้บอลโยกมาทางซ้าย หาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวายังไม่ผ่านลุกขึ้นมาเติม โยกมาทางซ้ายย้อนหลังไปขึ้น เดินไปหน้า ไปหงายครับไปเปิดไปซ้ายครับธงชัย ส่องไป ปัดเข้าประตูตัวเองโอ้โหนึกว่าจะมง ยกว่า ยังไม่ผ่านมาเป็นสีไปทางขวา สำโรงดูดจังหวะแรกนะครับจังหวะสองจะไปได้ไหม ผ่านมากลาง ไม่ผ่านสำโรงจังหวะแรกจังหวะสองยังได้เก็บมา ไปยังไงก็ไม่ได้ครับมันเกาะแข้งเกาะขา หลุดเข้ามาสำโรงสกัดไว้ย้อนหลังไหมสำโรงยังไม่ย้อนหลังยังหวานเสียมาเติม ยกเข้ามาจังหวะสุดท้ายไปเติมสำโรงมองเอาได้ ลูกสูงๆอย่างนี้ ผิดนิดเดียวเฮ้ย ก็บอกแล้วอ่านแล้วครับ14นี่นิดเดียวครับ โอ้โหนิดเดียว โอ้โห โอ้ย เอาแล้วฝรั่งขมทำอีกแล้วฝรั่งขมเลย เห็นสามเหลี่ยมไหมไป เนาะ เก็บอย่างนี้ ศึกยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร ว่าเป็นสายบาบังดีครับ ไปดึงหลังครับตรงนี้เอาตั้งแต่ที่จุดเกิดเหตุครับถ้าจะเขาไม่ขอถ้าขอค่อยว่ากัน ขึ้นไปเองเลยครับตรงนี้ มงมา เข้าทางครับเข้าทางมาเป็นสีแน่นอนตรงนี้อย่าดันนะครับอย่าดันนะครับเดี๋ยวล้มครับตรงนี้ ขออภัย ขอไปครับ นี่ครับเลื่อมตาไหมไม่เลื่อมครับเลื่อมไหมเอ้ยไปชาร์จผู้สาประตูเลยครับ ดูด้วยกันครับหลายๆท่านนะครับดูด้วยกันนะครับ ดูเกมอย่างคลาสสิกครับฟุตบอลวันนี้ ดันออกมา สำโรง ไปครับจังหวะแรกดีครับจังหวะสอง ผู้สาประตูไม่เป็นไรลุกขึ้นมาเล่นต่อ เบาๆนะครับเบาๆ ออกซ้ายออกขวาไปครับดูจังหวะการเล่นครับคลาสสิกมากครับท่านผู้ชม ดูกันไปไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเติมมาก็ เจ็บก็ต้องทนนะครับ ไปได้ครับวันนี้ไปได้ครับไปได้ ให้ผู้สาวตัวจับสบายอย่าไปแย่งเขาอย่าไปแย่งเขาโอ้ยไปชาร์จเขาก็ฟาวเนาะให้เพื่อนนะครับที่ออกจากสนามนะครับอย่าเดินมาตัวเปล่านะครับ ให้กำลังใจเพื่อนบ้างครับ เพื่อนออกมาก็ถือน้ำออกมา ออกจากที่จุดนะครับ มีน้ำมาให้ เพื่อนด้วยนะครับ ไม่ได้เดินมาตัวเปล่าๆนะครับ เฮ้ย ในแดนของสำโรงเปิดออกไปบอลแรงแรงครับบอลแรงแรงบอลแรงวิ่งหัวไปครับสำโรงล็อกเจ้าแรกที่วันสองได้ครับเข้าสายธรรมชาติไปก็มารับ สำโรงได้บอลดูเจ้าแรกดีครับโยกเข้ามากลาง มาที่ นี่คันหนึ่งเพียน ยังไม่ผ่านบานเป็นสี สำโรงแย่งมา ขึ้นก็หมดเวลาครึ่งแรกครับท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่หนึ่งประเดี๋ยวหนึ่งครับเติมน้ำเติมท่ากันแก้กันก่อนครับ
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
นะครับแก้เกมกันก่อนสักครู่หนึ่ง
สำโรงหมู่ 3ครับ
แล้วค่อย นะครับเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ
ขึ้นนำ 1-0ครับเดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์
ตอนนี้ก็โยกไปทางบูอีเจครับฟังหมอลำสักสามกลอนครับเชิญครับ
ในช่วง ครึ่งเวลาหลังครับ
ลงไปแล้วครับ
มาลุ้นเชียร์ในครึ่งเวลาหลังครับ
หมายเลข11 ครับแทงหมายเลข 9 ครับทีมงานสำโรง 3นะครับ
สำโรงหมู่ 3 เสื้อสีแดงคาดน้ำเงินครับ จะบุกจากขวาไปซ้ายส่วน วันไพศรีฟ้าดำครับ
ก็ยังมีหลายตัวผู้เล่นนะครับสำโรง 3
จะบุกจาก ซ้ายมาขวาครับ
เติมเกมกันต่อครับท่านผู้ชมดูที่สนามครับหันหน้าไปหาจอเลยครับ
เกมนี้ถือว่ามีความสำคัญกับทั้งสองทีมอย่างยิ่งยวดครับเพราะว่า
ที่สนามเรา สัมผัสบอลครั้งแรกครับ
ถ้าสำโรงหมู่ 3 ชนะ
ย้อนไปที่18 โยกเข้าขวา
ในนัดนี้หรือว่าเสมอครับ
โยกเข้าขวาย้อนหลังมา18อีกครั้ง
ก็ การันตีครับมีโอกาสการันตีเข้ารอบ
18 จังหวะนี้ไม่เข้า จะโยกไปขวาไกลนิดนึง
100% ครับ
หวานเป็นสีเข้ามาเติม
ส่วนวันไพศรีครับ
ย้อนเข้ามา โยกเข้ากลาง
ถ้าชนะนัดนี้ได้ก็
47ไปอีกทีครับจังหวะนี้
ลุ้นต่อครับในนัดหน้าครับ
ล้ำหน้า นะครับขึ้นหนึ่งเพียน ไปต่อครับ ผู้สาประตู ออกมารับขวาไว้ วางแม่นๆครับจังหวะวางตั้งแต่คิดถึงรุ่งโรจน์เหลือเกินนะ รุ่งโรจน์ติดภารกิจครับอยู่ที่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ครับ เสาตัวมาเปิดไกลมาหวานสีดูดบอลไว้69ย้อนหลังวันได้คืนครับ14ได้บอลแน่โดนแย่งขึ้นมา97โยกไปที่14 14อีกครั้ง69โยกเข้าซ้าย ยังไม่ผ่านผู้เล่นแน่ของสำโรง เติมเกมต่อเข้ามาเป็นสี โยกเข้ามาเพื่อจะมาพุบแม่สบายครับ นพคุณยกสูงมายังไม่ผ่าน97 97ไปที่8 8อันว่าไงอันว่าไงโยกเข้าซ้ายว่าไงเออฝรั่งผมโยกหลังมาย้อนโดนแย่งครับ จะเหลือด้วยช้า นะครับอย่า action ครับอย่า action ลกเกลาะมา66โอ้โห จังหวะก็เติมบอลครับบังไว้ดีครับได้บอลสวย97โยกจังหวะแรกอีกตัวสองไปทางกราบซ้ายไม่หลุดครับไม่หลุด69ได้คืน10ยอดไปซ้ายไปครับตอนนี้ตำแหน่งล้ำหน้าครับมา17ตัวสองยิงไงก็ไม่ผ่านครับเพื่อสุดจำได้ ตำแหน่งอยู่นี่ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะว่าสีแยกออกมา ลอดออกมาครับบาสี ดันไปอีกทีบาสีดันออกมา มองเห็นแล้วครับมองเห็นแล้วได้อีกที อย่ายันนะอย่ายันนะอย่ายันห้ามยันไปครับไปที่สายหลุดไปแล้วครับแปดแน่ หวานเป็นสีได้บอลดึงตัวอะไรได้ก้าวไปหลุดไปได้เลยไปเองครับไปเองไม่ผ่านสำรองได้บอล17 17จังหวะไม่ผ่านหวานเป็นสีไปหวานเป็นสีปล่อยให้สำรอง หลอกจังหวะหนึ่งจังหวะสองไป ไปเองนาที97 97 79 97ไปเองนาทีหลุดไปได้ไหมหลุดไปได้ไหมได้จะเหลือไหม จะเหลือเลยไม่เหลือ เดี๋ยวเกมกันต่อครับขอบคุณครับ ยังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านมาเป็นสีโยกเข้าฝาบ้าง ย้อนมาที่ธงชัยไปง่ายๆนิ่มๆครับ6-6เปิดดีๆตรงนี้ยังไม่ผ่านสำโรงสำบกครึ่งเข้ามา โยกมาซ้ายเปิดมาได้สวยธงชัย มันมาเขียนสีเดี๋ยวขอมันก็ไม่ต้องอ่านหรอก สาดไปสีได้บอลโยกมาธงชัยธงชัยเปิดไปดีๆครับตอนนี้หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วลามหน้าครับแม่ ดูกันต่อครับ ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นคลาสสิกมากครับทั้งสองทีม นะครับบอลเป็นสียังมีโอกาสเยอะครับมีโอกาสเยอะมาก ได้ นะครับมีโอกาสเยอะ กว่าทีมสำโรงนะครับ เพราะว่าได้เปรียบทางด้านทิศลม แต่ยังโอกาสยังใช้ไม่เป็นประโยชน์นะครับยังใช้ไม่ได้เลยสำโรงได้บอลครึ่งมาดิเปิดมาเข้ามือผู้รักษาประตู ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเห็นแล้วครับเห็นแล้วให้ครับนี่เจอ หลุดมา หลุดเข้ามา สำโรงได้อีกครั้งโยกไปทางขวา ขวาโยกเข้ากลาง ธงชัย ธงชัยยังไม่เมียนครับจัดให้เพื่อนเมียนดีกว่านี่เจ้าเกื้อ ตำแหน่งล้ำหน้านะครับตำแหน่ง จะสามเหลี่ยมหรือจะมุดคุบนะครับดูครับท่านผู้ชม วางแม่นๆครับกูช้างก็เตะมาแล้วนะครับ นี่ดูกันเร็ว โอ้โหธงชัยธงชัย นิ่มๆเข้าไปไม่ผ่านด้วย มาที่ ทีมงานครับปล่อยให้77หลุดไป สวยครับฝรั่งขมตูมออกไป เพื่อนเติมครับมีเพื่อนเติมนะครับมีเพื่อนเติม97ดูดไว้ ล็อกจังหวะแรกนี้จังหวะ2ให้ครับ ไม่มีทิศทางย้อนออกมาทางซ้ายบ้างครับ ชัวร์ครับหวานเป็นสีชัวร์ สูตรตามซ้อมครับ ทันแน่นอนเลยทันแน่นอนทันแน่นอนยังไงก็ทัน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 แต่อยู่ที่ไหนดีครับอยู่ที่สำโรง ไหลครับลูกนี้ใช้ไหลครับ อยู่ที่บาเบสีครับ control บอลลูกขึ้นไปทางซ้าย69ย้อนไปที่62 62ได้บอล62เลือกจังหวะแรกดีครับโยกเข้ามากลางฝามาที่ธงชัยย้อนหลังมาสุดท้าย มาที่ธงชัย ย้อนหลังมา สุดท้าย Go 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 สีดูดบอลไว้ สำโรงแย่งไปหวานเป็นสีคุมไว้โยกเข้าซ้ายไปที่7 7ได้บอล7ได้บอลโดนแย่งไปแย่งเข้ามา8ได้บอลไม่ผ่าน6 2 6 2โยกเข้ามาไม่ถึง11 11ทำยังไงจะไปยังไง เล่นยังไงดีดียังไงจังหวะสุดท้ายแล้วล้ำหน้าก็แล้ว มองครับตรงนี้ต้องมองครับ ตีเข้าไว้ หลอกจังหวะแรกอยู่ จังหวะสองเลือกอีกทีไปอีกทีอย่าช้าถ้าช้าไม่ผ่าน ถ้าช้าจะไม่ผ่านครับ เพื่อนกันครับทีมงานด้วยกัน97ให้ไปตัวเองยังไม่ผ่านครับ14ไม่ผ่าน62หลอกจังหวะแรกได้จังหวะสองไม่ผ่านอย่าไปตอดมากอย่าไปตอดมากไปครับเกมต่อไป เกมต่อไปครับเกมต่อไป มันติดต้นขาครับ มันใช้น้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะมันเลยลงเติมเกมเข้ามาเป็นสีตามระบบครับตามสูตรที่ซ้อมกันมา ตามสูตรที่ซ้อมมา เล่นเร็วทันทีครับฝากกันที่69ไปที่62เข้าซ้ายธรรมชาติด้วย ยังได้ครับ ธงชัย โยกมา69บ้าง สำโรงแย่งเข้ามาที่58 58โยกเข้าซ้าย วิ่ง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 ไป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  เบรกนิดนึง ย้อนหลังเนี่ยธงชัยดูดไว้69 น่าไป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 โอ้เร็วกว่า ครับสำ เปิดเข้าไปสวยๆงามๆ มามองหาเพื่อนครับแล้วบอกถ้าผ่านได้ก็แจ๋วไม่ผ่านได้ก็ไม่แจ๋ว ย้อนมายังไม่ผ่านผู้เล่นของบอลเป็นสี ได้ครับ โยกเข้ากลางหวานสีได้บอล ไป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 ลอดไปแล้วคนหนึ่งเพียน ลอดไหม น่า ไปยาวไปยาวเป็นพิทักษ์สีสันในเกมแล้ววันนี้ เสื้อเบอร์อื่นเขาไม่ใส่ครับต้องใส่แต่เบอร์9นะครับพิทักษ์ ไปมงออกมา ระวังเจ็บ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 ไปครับจังหวะนี้ ยังไงก็ทันครับยังไงก็ทันครับ ทันแน่นอนเปิดไปลูกนี้ ออกแล้วโอ้โหได้พักขาอยู่ด้วยตาเปล่าครับไม่ต้องใช้กล้อง มันจะเหลือเลยพี่ทักพี่ทักครับพี่ทักเอ้ยเจ้าเบียร์เจ้าเบียร์เจ้าเบียร์ คือหลังนี้เว้ยเกม เติมปั๊บเติมปั๊บเติมไป สำลงได้บอลคืนบอลจะว่าได้จะว่าสองไม่ผ่าน ยังแย่งมาคืนได้ไปเองครับไปเองไปต่อครับไปต่อโยกซ้ายโยกซ้ายไปขวาขวาซ้ายซ้ายขวาไป ยังไม่ผ่านลอดไม่ได้ครับ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ไปแล้วครับจีแล้ว จีแล้วไปทางไหนไม่ได้ครับโดนเพื่อนมาหมด เห็นไหมครับจะหลุดไหมไม่หลุดครับยังไม่ผ่านมาเป็นสีโยกเข้ามา แต่ว่าแรกนี้ก็จะสองสำโรงสกัดออกมา ที่ สำโรงดันไว้ สำโรงดันไว้มาเป็นสีโยกเข้าไปกลาง <laughs> มาเป็นสี ไม่สะทกสะท้านไม่ตื่นเต้นครับเล่นตามสูตร ดูจังหวะกันไปของสำโรงบ้างครับขะดึงเพียนขะดึงเพียนหลดมาไหม ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับนี่ผู้ หมายเลข11นี่ โอ้โห ทักถึงหรือไม่ อยู่ในช่วงทด4 นาทีนะครับ ได้บอลไหมโอ้โหสำโรงโยกสำโรงโยกไปนะดีไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ตักนพคุณพี่ทักนพคุณว่าแวบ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 แม่นพคุณเร็วกว่าครับ สำโรงโยกหลังมา ไม่ผ่านแป๊บศิลปินเดียว ไม่ออกครับไม่ออกครับไม่ คู่ต่อไปครับอยู่ในสภาพความพร้อมนะครับ สภาพความพร้อมกันเลยทีเดียวเชียว ไอ้เหี้ยน้องกลับกับสำโรงน้อยนะครับประเภทหญิงครับ ประเภทหญิง คู่ต่อไปนะครับประเภทหญิงไปทันทีครับไปไปไปโอ้ยไม่เป็นไรโอ้ปรบมืออะไรกับ7ครับ อยู่ที่วานเป็นสี ลงสั้นๆครับไม่ผ่านสำโรงสำโรงได้บอลสำโรงย้อนหลังมาสำโรงย้อนที่8 8ไปที่7 7 7 7 7ไม่ผ่านวานเป็นสีอยู่ที่ โอ้โห เอาไปเล่นล่อนัดชิงนะ วานเป็นสีเข้าเกมนะครับ ยังไม่ผ่านสำรอง พี่ใหญ่
และกรรมการผู้ตัดสินครับก็ให้เสียสัญญาณนกหวีดครับหมดเวลาครับ
ขอบคุณเสียงสวรรค์ท่านผู้เล่นในสนามครับโอ้
คู่นี้ เล่นกันแบบ
ยปันไดเนาะปันไดเนาะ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 
สุดมันครับ และก็เสมอกันไป 2-2ครับ
ดีใจด้วยครับทั้งสองทีมครับดีใจด้วย นะครับรับไปคนละ1 แต้มนะครับดีใจด้วยทั้งสองทีมครับ
รับไปคุมแบ่งกันคนละ 1 แต้มครับ
ดีใจด้วย
ตอนนี้
หักข้ามกันไม่ลงครับนะ
สำโรงหมู่ 3ยังเป็นจ่าฝูงครับยังไม่แพ้ใครครับ
นี่แหละครับ เกมกีฬา
มี8 แต้มครับส่วนวานไพศรี
อย่าเพิ่งไปนะท่านผู้ชมครับเก็บเสียงดังๆเลยครับมือครับ
มีอยู่ 4 แต้มครับต้องไป
ดังๆกว่านี้ได้ไหมครับ
ลุ้นนัดหน้าครับลุ้นนัดหน้าทั้ง2ทีมครับ
โอ้โห ขอบคุณนักกีฬาทีม
ชื่นชอบ
ครับ
ไฮไลท์กีฬาสนุกๆมันๆแบบนี้ครับ
ไว้นัดต่อไปครับวันพรุ่งนี
ช่วยกันกดไลค์กด้แชร์
นะครับ วานเป็นสีพบกับขวาหมู่ 5 นะครับ
นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ นักกีฬาและก็ทีมงานแอดมินในการ
26 กับ สำโรงหมู่ 3 พบกับสำโรงหมู่10 ครับคอยติดตามชมกันนะครับ
ทำไฮไลท์มาให้ทุกท่านได้ชมด้วยครับขอบคุณครับ